สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกคนนะครับ วันนี้ร้านอนุรักษ์พระเครื่องมีพระมาแบ่งปันครับ สนใจโทร 092-834-2835 หรือทัก ID line 092-834-2835 ทางร้านมีบริการเก็บปลายทางนะครับ ทางร้านเราส่งฟรีทุกรายการนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ไม่ว่าโอนหรือเก็บปลายทางนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาด EP ต่อไปนะครับ เรามาพบกันยามบ่ายวันจันทร์นะครับพี่เรามาชมองค์แรกเลยนะครับ องค์แรกนะครับเป็น เหรียญหลวงพ่อทองนะครับ วัดลาดโยธานะครับดูนะครับ เป็นพิมพ์หน้าจุมนะครับพี่สวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับสวยเดิมมากเลยนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับเก่าๆเลยนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยครับ ดูนะครับ เจ้าของพระเขาเก็บแบบไม่ได้แพ็คไม่ได้อะไรพี่มันก็จะมีรอย สึกมั่งอะไรบ้างนะครับพี่เขาเก็บใส่ กระป๋องไว้แบบนี้เลยนะครับ เอาไป700 บาทนะครับ รายการต่อมาครับรายการนี้จะเป็น ใบโพเล็กนะครับของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับ ดูครับ สวยเดิมคมชัดเลยครับ น่าจะเป็นเนื้อผงผสมเกสรนะครับพี่ดูนะครับ คราบแป้งเดิมๆเก่าๆเลยครับสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ ดูครับสวยเดิมคมชัดเลยนะครับ รายการนี้เอาไป600 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อเฮียนะครับดูนะครับหลวงพ่อเอียนะครับขอโทษทีนะครับเป็นหลวงพ่อเอียนะครับ ดูนะครับสวยเดิมคมชัดเลยครับ ดูนะครับเป็นเนื้อทองแดงกระไหล่ทองนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านเลยนะครับเอาไป700 บาทนะครับ รายการต่อมาครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับลงรักเก่าๆแบบนี้เลยครับพี่ดูนะครับ สวยเดิมเก่าๆเลยครับดูครับ เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมครับลงรัก เก่าๆแบบนี้พี่หนาๆเลยนะครับ รายการนี้เอาไป900 บาทนะครับ900 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อเกิดนะครับเป็นหลวงพ่อเกิดวัดสะพานรุ่นแรกเลยนะครับ สวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยนะครับดูนะครับ สวยเดิมมากเลยนะครับ ดูครับที่รอเรือพี่สังเกตดูจะมีรอยยุบแล้วก็มีครึ่งวงกลมนะครับพี่ดูนะครับ สวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยนะครับ ดูครับ รายการนี้เอาไป700 บาทนะครับ700 บาท รายการต่อมาครับเป็นพระมเหสวนนะครับเป็นพระมเหสวนพิมพ์2หน้านะครับเป็นเนื้อชินเงินนะครับ ดูครับเป็นเนื้อชินเงินนะพี่หน้าสองฝั่งจะสลับกันแบบนี้นะครับ ดูครับเป็นเนื้อชินเงินสวยงามแบบนี้เก่า ถึงยุคเลยนะครับเก่าถึงยุคเลยนะครับ ดูนะครับ เป็นพระมเหสวนพิมพ์สองหน้าเอาไป700 บาทนะครับ700 บาทนะครับรายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมรุ่นแรกนะครับ ดูนะครับสวยเดิมพี่ดูเส้นขนแมวตาเปล่าเห็นเลยนะครับ ดูนะครับสวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านเลยนะครับดูครับ สวยเดิมแบบนี้นะพี่สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ ดูครับเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านเลยครับ ดูครับมีขีดที่สอเสือด้วยนะครับสวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยนะครับเอาไป700 บาทนะครับพี่ รายการต่อมาครับรายการนี้เขาเรียกว่าเหรียญอะไรบาทน้ำมนต์ไหมพี่แบบนี้นะครับ มีต่อโค้ดศาลาแล้วก็ต่อคำว่ากรรมการนะครับ ของหลวงปู่ทิมนะครับสวยเดิม คมมากเลยครับสวยเดิมคมมากเลยครับ ดูครับ ดูครับ ต่อคำว่ากรรมการนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยพี่ดูครับสวยเดิมแบบนี้เลยครับ ตัวหนังสือคมชัดเลยนะครับเอาไป600 บาทนะครับ600 บาท รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็น หลวงพ่อไปนะครับเป็นหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับ ดูครับ เป็นรุ่นแรกเลยนะครับ ดูครับสวยเดิมคมชัดนะครับพี่ดูนะครับ เป็นหลวงพ่อไปหล่อประกบ2ชั้นนะพี่เห็นไหมพี่ มีรอยหล่อประกบ2ชั้นเดิมๆเลยพี่องค์นี้เดิมๆเลยนะครับ เดิมมากเลยนะครับ เอาไป800 บาทนะครับเป็นจอบหลวงพ่อไปรุ่นแรกวัดกำแพงนะครับ รายการต่อมาครับเป็นหลวงปู่รอดนะครับ ดูนะครับ วัดบางน้ำวนนะครับ งานแซยิดพ.ศ. 2477นะครับ ดูนะครับสวย เดิมคมชัดนะพี่เขาเรียกว่าเหรียญแซยิดหรือเปล่าครับพี่ ดูครับด้านหลังจะเป็นเรียบๆแบบนี้นะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยพี่เอาไป700 บาทนะครับ รายการต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับดูครับ สวยเดิมแบบนี้พี่ดูครับหน้าตาคมชัดเลยครับมี จานด้วยครับดูครับวอแหวนมีเนื้อเกินนะครับ กงห่วงเหมือนมีปิงเกาะสโลโอปินนะพี่ดูครับสวยเดิม คมชัดมากเลยครับสวยเดิมคมชัดมากเลยครับ ดูครับ สวยเดิมแบบนี้เลยพี่เหรียญนั้นหนาเลยนะครับเหรียญนั้นหนาเลยนะครับเอาไป900 บาทนะครับมีจานด้วยนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อทวดครับวัดช้างให้นะครับดูนะครับเป็นเหรียญรูปไข่นะพี่ดูนะครับ เหรียญรุ่นนี้ออกปีอะไรพี่ผม จำปีไม่ได้เห็นในหนังสืออยู่นะครับดูนะครับ จำปีไม่ได้พี่ใครสนใจก็บอกว่าปิดเหรียญรูปไข่นะพี่ดูนะครับ ของหลวงพ่อทวดนะครับ หลังหลวงปู่ทิมนะครับดูนะครับ สวยเดิมคมชัดนะพี่เส้นขนแมววิ่งเต็ม พื้นเหรียญเลยนะครับ ดูนะครับ เอาไป600พอนะพี่600 บาทนะครับ รายการต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ ออกปี13นะพี่บล็อกสายฝนครับดูนะครับ หน้าตาคมชัดเลยพี่ดูนะครับมีเส้นสายฝนวิ่งเต็มพื้นเหรียญเลยนะครับ สวยเดิมคมชัดเลยพี่สวยเดิมคมชัดเลยครับ ดูนะครับ ดูนะครับสวยเดิมแบบนี้เลยพี่ดูนะครับ เอาไป เท่าไหร่ดีเอาไป700พอพี่700พอ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับวัดดอนยายหอมนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านเลยนะครับ ดูครับจะมีเส้นตรงนี้นะพี่เห็นไหมครับคมชัดนะครับมีเนื้อเกินนะครับ ดูครับ จะมีเส้นขีดตรงนี้ด้วยครับ ดูครับสวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับ รายการนี้เอาไป700 บาทนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับรายการต่อมาครับรายการนี้จะเป็นหลวงปู่สุขนะครับเป็นรูปเหมือนหลวงปู่สุขนะครับ ดูครับสวยเดิมคมชัดนะครับ ด้านล่างอุดผงสีขาวๆนะครับดูครับสวยเดิมแบบนี้พี่เนื้อ คล้ายๆเป็นเนื้อพายเงินป่ะพี่ เนี่ยเนื้อจะออกเหมือนสีเงินเงินนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็นพายเงินหรือเนื้ออะไรนะครับดูนะครับ สวยเดิมคมชัดเลยพี่ดูนะครับเป็นรูปหล่อรุ่นแรกของท่านนะครับเอาไป800 บาทนะครับ800 บาทนะครับ รายการต่อมาครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ ดูนะครับสวยเดิมคมชัดแบบนี้พี่ดูนะครับ ดูนะครับ เป็นพิมพ์ตัดช่อนะพี่ตัดช่อแต่ครับพิมพ์ขี้ตาต้องหยอดก้นนะครับดูนะครับสวยเดิม คมชัดมากนะครับสวยเดิมคมชัดมากเลยนะครับ ดูนะครับ รายการนี้เอาไป800 บาทนะครับ800 บาท รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นเหรียญ หลวงปู่อี่นะครับเหรียญหลวงพ่ออี่นะครับวัด สัตหีบนะครับปี15นะครับดูนะครับ สวยเดิมคมชัดแบบนี้พี่ดูนะครับ ดูนะครับเส้นคมๆชัดๆเลยนะครับเห็นไหมครับ ดูนะครับพ.ศ. 2515นะครับ ดูนะครับสวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับ รายการนี้เอาไป700 บาทนะครับเป็นเหรียญ หลวงพ่ออี่นะครับ ปี15นะครับ700 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็น พระสมเด็จนะครับเป็นพระสมเด็จนะครับดูนะครับสวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมคมชัดนะเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ ดูนะครับ เก่าๆพี่มี ลงรักปิดทองด้วยนะครับ สวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยพี่สวยเดิมคมชัดแบบนี้ครับเอาไป800 บาทนะครับ รายการต่อมาครับเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่อีกหนึ่งองค์นะครับดูนะครับ ดูครับเม็ดมวลสารเต็มทั่วองค์เลยครับ ดูนะครับ สวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยครับเนื้อตุบตับจังเลยนะครับ ดูครับด้านหลังนะครับ ดูครับ สวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยนะครับ เอาไป800 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็น เหรียญ หลวงพ่อดุลนะพี่หลวง สวยเดิมแบบนี้เลยครับออกปี08นะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ ดูครับสวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวมีขีดที่ศีรษะท่านด้วยนะครับ สวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยพี่เอาไป700 บาทนะครับเอาไป700 บาทนะครับเป็นปี08นะครับ รายการต่อมาครับรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะครับ วัดช่องแคนะครับดูนะครับสวยเดิมคมชัดนะครับ ดูนะครับ เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับเนื้อกระไหลทองสวย เดิมคมชัดแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับ สวยๆคมๆเลยนะครับ ครับสวยคมมากเลยนะครับเอาไป700 บาทนะครับ700 บาท รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณ ปี19นะพี่ต่อโค้ดรอบนะพี่ น่าจะแจกกรรมการนะพี่ต่อโค้ดแบบนี้ครับดูนะครับ ต่อโค้ดชัดเจนดูเส้นนะพี่เส้นคมๆเลยนะครับเส้นเนื้อเกินนะครับ ดูครับต่อโค้ด9ตัวเลยนะครับ ดูครับสวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยนะครับรุ่นสร้างบารมีปี19นะครับดูเส้นคมๆเลยครับพี่เห็นไหมครับ รายการนี้เอาไป800 บาทนะครับ รายการต่อมาครับรายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเนื่องนะพี่เหรียญหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านเลยนะครับดูครับ สวยเดิมแบบนี้เลยพี่ดูครับสวยเดิมคมชัดเลยครับ สวยเดิมคมชัดมากเลยครับ ดูครับ ดูครับตัวหนังสือคมชัดนะมีต่อโค้ดนอนหนูด้วยนะครับ ดูครับ เอาไป700 บาทนะครับ700 บาทรายการต่อมาครับรายการนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ ดูครับสวยเดิมแบบนี้พี่ดูครับเป็นเหรียญหูเชื่อมนะพี่เป็นเนื้อทองแดงกระไหล่ทองนะครับดูครับ สวยเดิมคมชัดแบบนี้พี่ดูครับมี ดูครับมีขีดที่แขนด้วยเห็นไหมครับคมๆเลยครับ ดูครับสวยคมชัดแบบนี้เลยนะครับ เป็นเนื้อทองแดงกระไหล่ทองนะพี่ดูครับ มีจานด้วยนะครับมีจาน ดูนะครับสวยเดิมแบบนี้พี่เอาไป900 บาทนะครับ900 บาท รายการต่อมาครับรายการนี้จะเป็น พระล่วงลางปืนนะครับเป็นพระล่วงลางปืนแบบนี้เลยครับดูนะครับ เป็นเนื้อชินเงินนะครับเป็นเนื้อชินเงินนะครับดูนะครับ สวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับ ดูด้านหลังนะครับ จะเป็นร่องๆแบบนี้ครับเขาเรียกว่าพระล่วงลางปืนนะพี่ รายการนี้เอาไป700 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับ รายการนี้เป็นเหรียญพระพุทธนะครับ ดูครับสวยเดิมเก่าๆแบบนี้เลยครับ สวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยครับ ดูนะครับ ดูครับเป็นเหรียญพระพุทธ อาจารย์ฟั่นอาจารย์มั่นปลุกเสกนะครับรุ่นนี้ครับพ.ศ. 2492นะครับ สวยเดิมคมชัดแบบนี้พี่เอาไป700 บาทนะครับ700 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับดูครับสวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยครับ ดูครับสวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยนะครับ ดูครับ เก่าๆเลยพี่ดูครับเนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยครับ ดูครับ เนื้อแตกลายงาด้วยนะครับ สวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยครับ ดูครับด้านหลังประมาณนี้นะครับ ดูครับสวยเดิมแบบนี้เลยพี่เอาไป800 บาทนะครับ รายการต่อมาครับเป็น เหรียญอาจารย์ฟั่นรุ่นแรกนะครับดูนะครับสวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยครับดูนะครับ เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับเป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ ดูครับสวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยครับ ดูครับเส้นคมๆแบบนี้เลยนะครับ เส้นขนแมว วิ่งเต็มพื้นเหรียญเลยครับดูครับวิ่ง คมชัดหน้าตาคมชัดเลยครับ เป็นเนื้อ ทองแดงกระไหลทองนะครับ ดูครับ ปี07นะครับจะมีเลขตรงนี้ครับ219ด้วยนะครับ เหรียญนั้นหนาพี่เหรียญจะหนากว่าเหรียญปกตินะพี่ดูครับสวย เดิมคมชัดแบบนี้พี่เอาไป900 บาทนะครับ รายการต่อมาครับรายการนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นหนุมานครับเป็นหนุมานแบบนี้พี่ด้านล่างจะมีเหมือนวงเดือนแล้วก็มีอุดผงนะครับแล้วก็ต่อโค้ดตรงนี้นะพี่ดูครับ น่าจะเป็นของหลวงปู่ทิมนะครับปี18นะครับ ดูครับสวยเดิมคมชัดนะพี่เก่าๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วเป็นหลวงปู่ทิมนะครับปี18เอาไป700 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับ รายการนี้เป็นหลวงพ่อทวด หลวงพ่อจงนะครับขอโทษทีเป็นหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับพ.ศ. 2485นะครับ2485นะครับดูครับสวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยนะครับ รายการนี้เอาไป700 บาทนะครับ รายการต่อมาครับรายการนี้จะเป็นเหรียญเสมา8รอบนะครับเป็นเหรียญเสมา8รอบ หลวงปู่ทิมนะครับพี่ดูนะครับ ขอโทษนะพี่ผิดนะครับเบอร์ไปแล้วครับดูนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดหลังหลวงปู่ทิมนะครับเป็นเหรียญเลื่อนปี08เนื้อปากก้านะครับ สวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยครับ ดูครับเส้นกล้ามเป็นมัดๆเลยครับดูครับ หลวงพ่อทวดบอกเสมาไปแล้วนะครับ ดูครับเป็น ดูครับเป็นหลวงพ่อทวดหลังปู่ทิมนะครับ เป็นเหรียญเลื่อนปี08นะครับหน้าตาคมชัด สวยแชมป์เลยพี่องค์นี้สวยแชมป์เลยนะครับ ดูครับ เส้นกล้ามเป็นมัดๆเลยนะครับ รายการนี้เอาไป900 บาทนะครับ900 บาทนะครับรายการต่อมาครับรายการนี้เป็นเหรียญพระอาจารย์พรหมนะครับเป็นเหรียญพระอาจารย์พรหมวัดขนอนเหนือรุ่นแรกนะครับ ดูครับ สวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยนะครับ ดูครับเป็นเหรียญพระอาจารย์พรหมเก่าๆนะครับ ดูครับเนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ รายการนี้เอาไป 700 บาทนะครับ700 บาทนะครับดูนะครับสวยเดิมคมชัดแบบนี้ครับพี่700 บาทนะครับ รายการต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยเนื้ออัปปาก้านะครับ ดูครับสวยเดิมคมชัดแบบนี้พี่เหรียญหนาๆเลยนะครับ เหรียญหนาปึ๊กเลยพี่นะ หนากว่าเหรียญปกตินะครับดูครับ ดูครับ สวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยนะครับ ดูครับหน้าตาคมชัดนะครับดูเส้นขนแมววิ่งเต็มพื้นเหรียญเลยนะครับ ดูครับจะมีเส้นวิ่ง เห็นไหมครับคมชัดมากเลยครับ จมูกโด่งๆเลยนะพี่ดูนะครับส่วนมากอัลปาก้าจะได้ไม่ค่อยโด่งครับ ดูครับ วอลแหวนมีเนื้อเกินนะครับลงห่วงเหมือนมีปิงเกาะสระโอปิ้นนะครับ สวยเดิมคมชัดเลยนะครับ ดูครับขีดคมๆแบบนี้พี่ ขีดคมมากพี่เหรียญนี้ดูครับ ดูครับคมมากเลยพี่ดูเส้นขนแมวตามพื้นเหรียญเห็นไหมครับ ห่วงปิ้นๆเลยพี่องค์นี้สวยคมมากเลยพี่เอาไป 1,000 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแก้วนะครับวัดเครือวันนะครับดูนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับดูนะครับสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังเขียนว่าวัดปากทะเลเพชรนะครับพี่ สวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับ ดูครับหน้าตาคมชัดแบบนี้เลยครับ ดูนะครับพ.ศ. 2434นะครับ ดูครับสวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยนะครับ รายการนี้เอาไป700 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้เป็นเหรียญ พระศรีอริยอาม ดูครับเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดไลนะครับดูครับ ครับสวยเดิมคมชัดโหดูเนื้อพี่ ยังเก่าเลยพี่เนื้อจะออกย่นๆนะพี่ดูครับ นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดไลนะครับพ.ศ. 2468นะครับ2468ด้านหลังจะสึกหน่อยๆนะครับ เอาไป600 บาทนะครับ600 บาทนะครับรายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับ ปี21นะครับสวยเดิมแบบนี้เลยพี่ดูนะครับหลังหนุมานนะครับดูนะครับ เก่าๆเลยครับดูหน้าตาสวยเดิมคมชัดนะพี่ดูนะครับ ดูเม็ดผดแล้วก็ขีดคมๆเลยครับ ดูครับมีเส้นขนแมววิ่งขึ้นนะพี่เห็นไหมครับที่ไหล่นะครับดูนะครับ สวยเดิมคมชัดเลยนะพี่ดูนะครับ ดูตัวตัดนะพี่อันนี้ตัวตัดนะครับ ดูด้านหลังนะครับ สวยเดิมดูเส้นคมๆเลยเห็นไหมครับ เส้นคมๆเลยแล้วก็เส้นดินสอเสือนะครับเห็นไหมครับ คมชัดมากเลยครับสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับเอาไป800 บาทนะครับ รายการต่อมาครับรายการนี้เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่เผือกนะครับวัดกิ่งแก้วนะครับ ดูครับสวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยนะครับ เป็นเหรียญเสมารุ่นแรกเลยนะครับ หลังพระพุทธแบบนี้พี่ดูนะครับหลังพระพุทธดูเส้นขนแมวนะครับ คมชัดแบบนี้เลยพี่แสงไฟจะสะท้อนหน่อยนะครับดูนะครับสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับเอาไป700 บาทนะครับ รายการต่อมาครับรายการนี้เป็นเหรียญพระอาจารย์ขันนะครับ เป็นเหรียญพระอาจารย์ขันครับวัดนกกระจาบนะครับเป็นเหรียญหูเชื่อมนะครับ ดูนะครับสวยเดิมคมชัดนะครับ ดูครับสวยเดิมคมชัดเลยนะครับ ดูครับ วัดนกกระจาบนะครับเป็นเหรียญพระอาจารย์ขันนะครับเอาไป700 บาทนะครับรายการต่อมาครับ อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ดูนะพี่ด้านหน้าเป็นหลวงพ่อทวดนะครับ ดูครับสวยเดิมคมชัดแบบนี้พี่อันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับ ดูครับสวยเดิมคมชัดเลยนะครับ หลวงปู่ดูวัดสแกนะครับพ.ศ. 2532นะครับ2532นะครับดูนะครับสวยเดิมมากเลยพี่สวยเดิมมากเลยขอบเป็นแบบนี้นะครับ ดูนะครับขอบเป็นแบบนี้นะครับ รายการนี้เอาไป600 บาทนะครับ600 บาท รายการต่อมาครับรายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขนะครับเขียนว่าหลวง พระครูทองสุขในวิวัฒน์ตโนดหลวงนะครับดูนะครับด้านหลัง จะมีข้างฝังกระตุดแบบนี้เลยครับ สวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับ เอาไป700 บาทนะครับ700 บาทนะครับ รายการต่อมาครับเป็นพระสมเด็จนะครับ อันนี้จะเป็นบางขุนพรหมนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับดูนะครับ สวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยครับดูนะครับ สวยเดิมมากเลยพี่ดูนะครับ ดูนะครับ รายการนี้เอาไป800 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะพี่เหรียญหลวงพ่อกวยปี15นะครับ ดูนะครับรุ่นนโมตาบอดนะครับดูนะครับ สวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยนะครับดูเส้นขนแมวนะพี่ คมชัดเลยนะครับวิ่งเต็มพื้นเหรียญเลยนะครับ ดูนะครับ เอาไป700 บาทนะครับเอาไป700 บาทนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยปี15นะครับรายการต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับเหรียญนี้มีจานด้วยครับพี่ดูนะครับมีจานด้วยนะครับ ดูนะครับพ.ศ. 2466นะครับ ดูครับสวยเดิมพี่เป็นเหรียญหูเชื่อมแบบนี้เลยครับเป็นขอบกระบอกหูเชื่อมนะครับ สวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยนะครับ ครับสวยเดิมมากเลยนะครับ เอาไป800 บาทนะครับรายการต่อมาครับเป็นหลวงพ่อทวดปี 2500 นะครับเป็นเหรียญหัวโตนะครับดูนะครับหน้าตาสวยคมชัดนะครับเป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองครับมีเนื้อเกินกงบัวเห็นไหมครับ และด้านบนนี้นะครับ ดูครับสวยเดิมแบบนี้หน้าตาคมชัดนะครับหลวงปู่ทิมนะครับ นอขีดด้วยครับ เอาไป700 บาทนะครับ700 บาทนะครับต่อมารายการสุดท้ายนะครับรายการนี้เป็นพระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะพี่ดูนะครับ อันนี้เหมือนมีอันนี้ ก้อนมวลสารใหญ่ๆเลยพี่เห็นไหมครับ นี่ครับ สวยเดิมพี่ดูเนื้อแตกรายงานนะพี่ดูนะครับ ดูครับสวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยนะครับ ดูครับ ดูครับ เนื้อตุบตับเลยจังเลยนะพี่เอาไป800 บาทนะครับ800 บาทนะครับ วันนี้ต้องขอจบแค่นี้นะครับพี่สนใจโทรมาได้เลยนะครับ 092-834-2835 นะครับหรือทัก ID line 092-834-2835 นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ